สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พาทุกคนมาสลับหมุนซ้ายขวามอเตอร์ห้าแรงไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์นะคะ นี่นะคะ ตอนนี้มอเตอร์หมุนตามเข็มหมุนหมุนแบบนี้นะคะ หมุนตามเข็มอ่ะอ่ะ
เราดู ทางเดิมก่อนไหม
อ่ะดูทางเดิมก่อนได้ไหมคะเพราะว่าถอดอันนั้นแล้ว ค่ะ นี่ค่ะหมุนตามเข็มนะคะถ้าหน้ามอเตอร์นะ นี่ค่ะของใครที่อยากจะสลับนะคะให้เขาหมุนกลับทางนะคะ ถอดปลั๊กแล้วใช่ไหมคะ
ก็ เหลืองจะเป็นชุดรันนะครับ ส่วนฟ้าจะเป็นชุดสตาร์ทนะครับ อ่าจะเป็นคู่ใครคู่มัน ทีนี้ก็จะเอาเหลืองหนึ่งกับเหลืองสองสลับกัน ครับ
ก็คือเอาชุดรันมาสลับกันนะคะเหลืองเราให้เรา mark ไว้ก็ได้ค่ะเส้นที่จับอยู่เป็นเหลืองหนึ่งนะคะเส้นที่ข้างบนเป็นเหลืองสองอย่างเงี้ยก็สลับกันนะคะ
ก็
สีฟ้าเป็นชุดสตาร์ทนะคะสีฟ้าไว้ที่เดิมตำแหน่งเดิมนะคะ
ส่วนเป็นโค้ดสากลก็จะเป็น ยู หนึ่ง ยู สอง นะครับอ่าตอนนี้ก็เป็นหนึ่งเนาะตอนนี้ก็เป็นสองสลับกันอย่างนี้เลย
สลับกันอย่างนี้ ยู หนึ่ง ยู สอง เพราะว่าถ้ามอเตอร์ของใครที่มี terminal ก็จะเป็น ยู หนึ่ง ยู สอง อย่างเงี้ยค่ะก็สามารถสลับกันแบบนี้ได้เลย ถ้าใครไม่เข้าใจนะคะคลิปนี้ไปดูคลิปย้อนหลังได้เลยนะที่มันมี terminal มีตัวเลขมีตัวโค้ดของสากลเขาบอกนะคะเมียช่างก็ทำคลิปไว้นะส่วนสำหรับการสลับตัวนี้นะคะเฉพาะตัวที่อยู่ในคลิปเท่านั้นนะคะ นะเพราะยิ่งถ้าใครที่ซื้อมอเตอร์เก่ามาแล้วมีการพันสะพันมอเตอร์มาแล้วอ่ะหัวสายอาจจะออกสีไม่เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องวัดนะวัดได้นะคะวัดชุด run ชุดสตาร์ทแล้วก็สลับที่ ชุด run นะคะ สลับที่เส้น run นะคะรายละเอียดก็คือเมียช่างอธิบายไว้หลายคลิปมากนะคะส่วนคลิปนี้เป็นคลิปส่งงานนะคะเอาไว้ให้ เอฟ ซี ที่เอามอเตอร์ตัวนี้เฉพาะตัวนี้มามาซ่อมนะคะแล้วอยากสลับเองนะคะก็ย้อนกลับมาดูคลิปนี้แล้วก็ทำตามในคลิปนี้ได้เลยนะคะสำหรับเจ้าของคลิปเจ้าของมอเตอร์ตัวนี้ก็คือคลิปนี้เป็นของท่านนะคะเพราะฉะนั้นใครที่ดูก็ดูเป็นความรู้ได้นะคะว่าเทคนิคการที่เราจะสลับสายมอเตอร์จริงๆคลิปนี้มันมีเทคนิคบอกทุกคนอยู่นะแต่ว่าทุกคนต้องย้อนดูคลิปก่อนหน้านี้ด้วยนะคะจะได้เข้าใจเนาะ โอเคเรียบร้อยเดี๋ยวรอช่างทองเสียบปลั๊กก่อนนะคะ ให้ช่างทองเก็บรายละเอียดก่อนนะคะ นี่ค่ะหมุนทวนแล้วค่ะ เห็นไหมคะ เนาะ โอเค
อ่าเวลามีโหลดก็ดึงนี่ได้เลย ดึงนะ ดึงโหลดมันก็จะค่อยขึ้นนะครับ ได้ไหมครับ ก็คือ ถ้าโหลดก็หนักก็สิอยู่ประมาณยี่
โอเคค่ะ คลิปนี้จบงานส่งลูกค้าแบบสวยๆเลยนะคะ รายละเอียดงานซ่อมอยู่ในคลิปที่ลงให้ดูแล้วนะคะ ว่ามอเตอร์ตัวนี้ซ่อมอะไรบ้าง เปลี่ยนอะไรบ้าง เดี๋ยวเมียช่างลงคลิปให้ดูนะคะ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เมียช่างกับช่างทองด้วยนะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ